อืมเรือท่านผู้ชม อืมเนี่ยอืม เอาเด็กหน่อยลงมาแต่ใส่นี่ลักกินบักตองก่อนกันลินี่ว่าเป็นท่าตัวนี้ เอาสวัสดีท่านผู้ชมกันเร็วสวัสดีท่านผู้ชมกันอย่าเพิ่งกินเออ ครับมื้อนี้ก็ ผมก็ มากินตำบักตองกับหลานครับ ก็เป็นวันหยุดพอดีกะ กลับบ้านเสาร์อาทิตย์พอดีเลยชวนหลานมาเฮ็ดคลิปครับ ซื้อหยังกันบ้างเนาะแต่ละคนซื้อหยังก็
เด็กหญิงปาริดาศรีดาดานชื่อเล่นชื่อกิฟค่ะ อยู่ปสี่
นี่ เตรียมตัวซื้อหยังครับ
เด็กหญิงวราพรมุดาค่ะ ชื่อเล่นชื่อเดียค่ะ อยู่ชั้นป สามค่ะ
เนี่ยก็เลยชวนน้องมาเฮ็ดคลิปครับ พอดีน้องว่างๆครับน้องเรียนอยู่นำบ้านก็เลยชวนมากินตำตองถามว่ากินบ่มันกินว่าซั่นเอ้ากินไปไอ้พากินมาลุยมันมา อืม บ่ต้องบอกหยังไรกินหามันโลด ถือสอนมาให้บัด ถือสอนถือสอนมาให้บัดนั่นน่ะ
แม่ยิบกินแซ่บกว่า
เนาะ อืม ใช่ป่ะ
แบบ <coughs>
อืม อ่า เปรี้ยว อืม อืม อืมตก แซ่บมันน้องเดียว
แซ่บ
อืม อืม ไม่ได้กินตำ
บ่ต้องดู
บักตองนู่นแล้ว โอ้ยหอน เผ็ดเนาะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ อืมกินน้ำแล้ววัน อืม การตำบักตองหรือกระท่อนต้องใช้น้ำตาลหลายๆครับ
เพราะว่ามันสิส้ม
เพราะว่ามันสิมันจะลดความสม <laughs> โอแมนเพราะมันสิสม <laughs> ใส่เพื่อลดความสม <laughs> เอาแล้วว่าเนาะ อืม อืมเดี๋ยวเรามาชม อืมเนี่ยอืม
อร่อย
โอ้แสบปาก
เผ็ดอีกแล้ว
กินน้ำมากินน้ำ ให้กินน้ำตัว อืม อืม
ส่วง
เอาหน้าไม่น้องกินน้ำ เด็กหน่อยพากันเปลี่ยน อืม
แซ่บแซ่บแต่ว่ามันเผ็ดแฮง
ค่อยๆกินไป อ่า มึงก็ว่าผมไม่ได้ใส่ลายนะ น้ำตาบ้านหน่วยเลย อืม มันมันกินหมกตองแล้วนี่มันแข่งกินนางมันเลยตัวเนี้ยเอา เอา Nope. อืม อ่า
สมัครน้ำ
คือเอาน้องมาขายแล้วครับ มันเป็นอาการไงเมื่อกี้นี่ตอบด้วย
เอ้ยอาการก็สมัครค่ะ
อืม
ไปกินน้ำท่วม
อืมต่อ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  ไปก็ได้กินในสู้ทำผู้ชมด้วย อืม
กินอีกแล้วค่ะ
อืมเอาเอ้ยเอ้ย อืมมือสั่น <laughs> กินในอืมหวานหวาน อืม อืม
แซ่บ
อิ่มไปเด็กๆอิ่มไป
บ่
เอาสูบวะ สูบวะ
สู
<laughs> อืม อืม อืม
แซ่บแฮง
อื้อหือ มื้อนี้ไม่ให้ก็อินดีอีกแล้วอืมใส่ปากกา <laughs> เพราะว่ามันสามคนมันต้องยืนไปยืนมาครับ ติดบกเสือไว้ได้ บ่ไหวก็พอเด้อไว้บ่ไก่ Nope. ติงไงลืมบ่ไหวแล้ว อืมแซ่บแซ่บจนดูดมือ
แซ่บแฮง
เฮ้ย กินน้ำอิ่มก่อน หลังคลิปยังกินอีกเทื่อ
หนูกินมาม่าเผ็ดเกาหลีดีกว่า
บ่
ดีกว่าเยอะ
ครับ น้องๆก็บ่พากันไปเหรอเพชร ผมก็บ่ไหวแล้วฮัดกินน้ำอยู่ ไปได้มื้อนี้สัมภาษณ์อีกเทื่อแซ่บบ่
แซ่บอยู่แต่ว่าบ่ไหว
แซ่บบ่
แซ่บ
ได้เผ็ดมันบ่มันบ่น้องเดียเผ็ดเนาะ อืม ครับคลิปเฮาก็ขอจบเพียงส่ำนี้นะครับผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับ อ่าถ้าอยากเฮ็ดถ้าอยากให้ผมเฮ็ดคลิปกับน้องๆอีกก็คอมเมนต์มาครับ อยากเฮ็ดคลิปอีหยังอีกอยากให้ผม พาน้องกินอีกก็คอมเมนต์มาครับ คลิปเฮาก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายกล้อง สวัสดีครับ ไปละ